กันทรวิชัย เมืองพระโบราณ หนองบัวงามคู่บ้าน การเกษตรฟูเฟื่อง มหาวิทยาลัย เลื่องลือนาม นี่คือคำขวัญของอำเภอกันทรวิชัย อำเภอกันทรวิชัย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดมหาสารคาม มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียง ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอยางตลาดและอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองมหาสารคาม และทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอโกสุมพิสัย ในด้านข้อมูลพื้นที่และประชากรของอำเภอกันทรวิชัยนั้น อำเภอกันทรวิชัยมีพื้นที่ทั้งหมด 372.2 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรทั้งหมด 83,951 คน นอกจากนี้อำเภอกันทรวิชัยยังแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 10 ตำบล 183 หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลโคกพระ จำนวน 15 หมู่บ้าน ตำบลคันธลาราช จำนวน 11 หมู่บ้าน ตำบลมะค่า จำนวน 15 หมู่บ้าน ตำบลท่าขอนยาง จำนวน 15 หมู่บ้าน ตำบลนาศรีนวล จำนวน 27 หมู่บ้าน ตำบลขามเรียง จำนวน 23 หมู่บ้าน ตำบลขวาวใหญ่ จำนวน 21 หมู่บ้าน ตำบลศรีสุข จำนวน 24 หมู่บ้าน ตำบลกุดไส้จอ จำนวน 11 หมู่บ้าน และตำบลขามเท่าพัฒนา จำนวน 21 หมู่บ้าน สำหรับในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัยนั้น มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 12 ท่าน โดยมีนางอุดมอาจสิริดำรงตำแหน่งเกษตรอำเภอกันทรวิชัย และยังได้แบ่งงานรับผิดชอบออกเป็น 5 กลุ่มงาน ดังต่อไปนี้ งานส่งเสริมและพัฒนาการผลิต มีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบจำนวน 3 ท่าน 1. นายศักดิ์สิทธิ์ภูจาพล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลศรีสุข รับผิดชอบงานส่งเสริมการผลิตข้าว ศูนย์ส่งเสริมและผลิตข้าวชุมชน งานส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ และมาตรฐาน GAP 2. นางเอ็มออนโสรธิวา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลคันธรราช รับผิดชอบงานส่งเสริมเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่ งานภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน และงานภัยพิบัติทางธรรมชาติระดับอำเภอ 3. นายอภินันท์โนนทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลขามเรียง และตำบลท่าขอนยาง งานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสปก.และงานพระราชดำริ ในด้านงานส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรนั้น มีนักวิชาการรับผิดชอบจำนวน1ท่าน คือนางนุชนาถเหล่าหมวด เจ้าพนักงานเกณฑ์กิจชำนาญงาน รับผิดชอบตำบลขวาวใหญ่ รับผิดชอบงานส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน งานกลุ่มสถาบันเกษตรกร และองค์กรเกษตรกร ในด้านงานยุทธศาสตร์และสารสนเทศของสำนักงานเกษตรอำเภอนั้น มีนักวิชาการรับผิดชอบจำนวน2ท่าน 1. นายยุทธพรฝนทั่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบตำบลมะค่า ตำบลกุดไส้จ่อ รับผิดชอบงานปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร งานโซนนิ่ง และงาน TNV System 2. นายทัตพล ผูพันนา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลนาศรีนวล งานส่งเสริมการปลูกพืชฤดูแล้ง งานรตลอ และงานประชาสัมพันธ์ของสำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัย ในด้านงานอารักขาพืชนั้น มีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร รับผิดชอบจำนวน2ท่าน 1. นางสาวสุมิตาบุญผิว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ รับผิดชอบตำบลโคกพระ งานส่งเสริมการปลูกพืชไร่ งานดินและปุ๋ย ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน 2. นายยุทธนาวิเศษสิงห์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลขามเท่าพัฒนา งาน smart farmer งานป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ในด้านงานบริหารทั่วไปนั้น มีผู้รับผิดชอบจำนวน2ท่าน 1. นางประนอมสุวรรณมิตร เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รับผิดชอบงานสารบัญ งานพัสดุ งานการเงิน 2. นายอัจฉริยะเฮียงโฮม เจ้าพนักงานธุรการ มีหน้าที่รับผิดชอบงานช่วยงานธุรการ ช่วยงานสารบัญ งานการเงิน งานพัสดุ ท่านสุดท้ายคือนายประเสริฐจาภพ พนักงานจ้างเหมาบริการทั่วไป มีหน้าที่ในการดูแลความสะอาดภายในและภายนอกสำนักงาน ผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัยมีดังนี้ 1. ด้านงานยุทธศาสตร์และสารสนเทศ สำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัย ได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการติดประกาศ และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ ในด้านงานประชาสัมพันธ์ของสำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัย แบ่งงานประชาสัมพันธ์ออกเป็น2ลักษณะ ประชาสัมพันธ์ในรูปภาพนิ่ง และประชาสัมพันธ์ในรูปแบบวิดีทัศน์เล่าเรื่อง ผ่าน Facebook และ YouTube และผ่าน LINE ทางกลุ่ม LINE ของทุกหมู่บ้านในอำเภอกันทรวิชัย ตามนโยบายของท่านนายอำเภอที่ต้องการให้มีการสื่อสาร2ทางอย่างรวดเร็วในทุกหมู่บ้าน ในด้านงานส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน มีคุณนุชนาถเหล่าหมวดทำหน้าที่บันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศวิสาหกิจชุมชน ส่วนการส่งเสริมและพัฒนาถือเป็นบทบาทภารกิจร่วมกันของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลคู่ขนานกันไป โดยผลงานพัฒนาส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปีพุทธศักราช 2564 ได้บูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงาน เพื่อร่วมกันประเมินศักยภาพและจัดทำแผนธุรกิจ เช่น ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และองค์การบริหารส่วนตำบล โดยมีผลงานเป็นรูปธรรมดังต่อไปนี้ 1. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนมันปูยายล้าน ในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา มีการบูรณาการร่วมกันกับหลายภาคส่วน จัดเทศกาลกินข้าวใหม่ปูมัน เมืองพระกันทรวิชัย ผลการจัดงานเพื่อการรับรู้และการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น และได้รับการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากโครงการสตาร์ทอัพร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นจำนวนเงินถึง 73,000 บาท และยังได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูเกษตรกร ประเภทเงินให้ยืมปลอดดอกเบี้ยจำนวน 1 ล้านบาท และเงินให้เปล่าจำนวน 250,000 บาท เพื่อนำไปขุดบ่อดินเลี้ยงปูนาและก่อสร้างอาคารแปรรูปบรรจุภัณฑ์ ให้มีความพร้อมในการขอรับรองมาตรฐานอย.และกลุ่มนี้ยังได้รับการสนับสนุนไฟฟ้าเพื่อการเกษตรถึงแปลงนาเลยทีเดียว นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช 2565 ยังมีโครงการเทศกาลกินข้าวใหม่ปูมัน เมืองพระกันทรวิชัย โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขเป็นจำนวนเงินถึง 150,000 บาท กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านน้องอุ่ม กลุ่มนี้แปรรูปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรที่เป็นอัตลักษณ์ของตน เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพและคนแพ้สารเคมี พบว่าการแปรรูปสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณลักษณะเฉพาะสำหรับคนแพ้สารเคมี เช่น กลุ่มยาสีฟัน ครีมย้อมผม สบู่ แชมพู และน้ำยาล้างจาน และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้ได้รับงบประมาณจากโครงการสตาร์ทอัพของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นจำนวนเงินถึง 370,000 บาท เพื่อใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และช่องทางการตลาด และได้ลงนามในการทำสัญญาหรือข้อตกลง MOU กับคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ส่วนในด้านการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองอุ่มนี้ มีลักษณะเฉพาะตัวโฟกัสกลุ่มเป้าหมาย ลูกค้าที่แพ้สารเคมีและรักสุขภาพ โดยลักษณะใช้ดีแล้วบอกต่อ และสินค้าของกลุ่มนี้ยังเข้าสู่ตลาดออนไลน์ เช่น Shopee Lazada ซึ่งเป็นตลาดออนไลน์ที่ใหญ่ระดับโลก นอกจากนี้กลุ่มยังรับซื้อวัตถุดิบสมุนไพรจากเกษตรกรหมู่บ้านใกล้เคียง เช่น ใบมี ใบย่านาง หญ้าเอ็นยืด กำเมง บอระเพ็ด กรูด อัญชัน และสมุนไพรอีกหลายชนิด เพื่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนในชุมชน และปัจจุบันนี้กลุ่มได้รับการคัดเลือกจากพาณิชย์จังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายและแสดงสินค้าในคาราวานสินค้าวิสาหกิจชุมชนคุณภาพดีของจังหวัดมหาสารคามอีกด้วย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปุ๋ยชีวภาพบ้านหนองมะแปบ หลังจากปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา ได้มีการส่งเข้าประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด และผลการประกวดก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ผลก็คือเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น หลายภาคส่วนให้การสนับสนุน เช่น ธกส. ให้ร่วมโครงการล้านละ 100 โครงการเลี้ยงโคเนื้อ และยังได้รับการสนับสนุนเครื่องอัดปุ๋ยเม็ดชีวภาพ จากสำนักงานสวทช.และมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ร่วมกันวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ปุ๋ยชีวภาพ เติมเชื้อไตรโคเดอร์มาลงในปุ๋ยชีวภาพ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ปัจจุบันนี้จำหน่ายกระสอบละ 250 บาท นอกจาก 4 กลุ่มที่กล่าวมาแล้ว ก็ยังมีโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมหาสารคาม ร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนทั้ง 4 แห่ง ในด้านคุณภาพและบรรจุภัณฑ์ ช่องทางการตลาด ผลที่ได้ก็คือ กลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น จำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้น และผลิตภัณฑ์ก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ด้านโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาดในเขตอำเภอกันทรวิชัยนั้น มีกลุ่มแปลงใหญ่ได้รับเงินงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐอยู่หลายกลุ่มดังต่อไปนี้ 1. กลุ่มแปลงใหญ่บ้านเขียบ ตำบลขามเรียง ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐจำนวน 3 ล้านบาท ได้นำไปจัดซื้อรถไถ 1 คัน รถเกี่ยว 1 คัน และรถกระบะตอนเดียวอีก 1 คัน 2. กลุ่มแปลงใหญ่บ้านโนนค้อ ตำบลโคกพระ ได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐจำนวน 3 ล้านบาท นำเงินไปจัดซื้อรถไถจำนวน 1 คัน พร้อมชุดแทรกเตอร์ และรถเกี่ยว 105 แรงม้าจำนวน 1 คัน กลุ่มที่ 3 กลุ่มแปลงใหญ่บ้านหินปูน ได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐจำนวน 3 ล้านบาท ได้นำเงินไปจัดซื้อรถเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่จำนวน 1 คัน 240 แรงม้า ในด้านโครงการพัฒนาธุรกิจดินและปุ๋ยชุมชน สำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัย ได้ส่งกลุ่มศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหนองไร่ ตำบลโคกพระ เข้าประกวดศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช 2564 ผลการประกวดศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหนองไร่ ได้รองชนะเลิศอันดับที่ 1 และส่วนงานอารักขาพืชในปีนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัย ได้ส่งกลุ่มศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านกุดร่องเข้าประกวด ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ผลการประกวดปรากฏว่า ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านกุดร่อง ได้รางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 ทั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนของอำเภอกันทรวิชัย จะได้ดำเนินการต่อยอดเพื่อพัฒนาศักยภาพต่อไป ในด้านการพัฒนาสำนักงานเกษตรอำเภอนั้น นางอุดมอาจสิริเกษตรอำเภอกันทรวิชัย ได้นำโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด -19 ซึ่งกรมสนับสนุนงบประมาณจำนวน 2,000 บาท ให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอ จัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้แก่เกษตรกรในด้านการพึ่งตนเอง ด้านอาหารในวิกฤตโควิด -19 ทางสำนักงานได้พัฒนาต่อเนื่อง เป็นครัวของสำนักงานเกษตรอำเภอ และเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างต่อเนื่องในปีพุทธศักราช 2564 ทางกรมมีนโยบายให้มีการจัดคลินิกพืช และให้เจ้าหน้าที่เป็นหมอพืช เพื่อเป็นการ learning by doing เราจึงต่อยอดศูนย์ตรงนี้ให้เป็นศูนย์กลางคลินิกพืช และเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ฝึกวิเคราะห์และแก้ปัญหาโรคพืช ณ แปลงแห่งนี้ ส่วนพื้นที่ด้านหลังของสำนักงานเกษตรอำเภอนั้น ท่านเกษตรอำเภอกันทรวิชัย มีความประสงค์จะปรับปรุงให้เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง แก่ชุมชนในพื้นที่ โดยในปัจจุบันนี้มีการปลูกพืชไปแล้วหลายชนิด เช่น ไม้ผล ไม้ยืนต้น ขิง ข่า ตะไคร้ และไผ่ ไผ่ปัจจุบันนี้มีการปลูกอยู่ 3-4 สายพันธุ์ เช่น ไผ่สางมน ไผ่กิมซุง ไผ่ลวกหวาน ไผ่ยักษ์ และในอนาคต แหล่งพื้นที่ตรงนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ ทั้งนักวิชาการและเกษตรกรใกล้เคียง เพื่อนำไปปรับใช้ในอนาคต ครับ นี่ก็เป็นแนวทางการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภอ เพื่อพัฒนาศักยภาพทางด้านการเกษตร ในเขตพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยต่อไปในอนาคต